อืม นั่นน่ะตายปะมัดเข่าเราแล้วยังเปื้ออยู่น่ะ นี่ได้รถได้ลูกรถรถมาทางนี้ทางนี้
มาพี่นะมาลูกพี่ลูก
อ้ายตากแดดเมื่อแล้วบัดนี้ป้าดุงเอ้ย
เอา มาเลย
แล้วเวียกแล้วงานเลย
เวลาสวยอยู่ที่นี่มันคือฝนตกจำเตือน
เมื่อบัดนี้ฝนตกกันแน่น่ะแล้วงานมืดอยู่นะมึงเนี่ย เอาทักทายสบายดีป้าดุงตอน ขาเมื่อบัดนี้ตาดำย่างคนเดียวเอ้ยนิ้วทำงานน้ำพอแล้วแล้วบัดนี้
เออเข้ามาหน่อยนิวมาแล้วเรา
อืม
เราบอกได้อยู่บ่ดิ
ไม่ได้บอกเห็นแล้วนั่งนั่นอยู่ บอกแกอินแล้ว บอกอยู่ไม่ตุ้ยอยู่ผู้เดียวบอกว่าพ่อเมื่อ จากเพิ่นยังไม่ได้เวียกเพิ่นบอก เฮ้ยขอขี้อองไอ้จัวที่ดิน
ยามเพชรยังมาหาเฮ็ดรอเมื่อติ
บ่เปื้อนมันให้ที่
<laughs> ชกมืออีกได้กักกักเลยไหม
เมื่อยแล้วดินะ
กัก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 ห้อนแดดด้วยล่ะ
พี่ออกแล้วนี้
ห้อนแดดห้อนแดดปลาดุงเอ้ย
มันบ่เคยบ่กลัวนี่นะ
เอาแพ้ปะหัวได้ไหมจัว
ขอพี่ออกน้ำลายหน่อยนี่
อุ้ย
ปะหัวปะหัว
พวกมันหนานี่
ยังเมื่อสามสี่ไอ้น้องเพิ่น
ที่ไหนก็ฮอดแล้ว
โอ้จังหน่อยสิได้ยังอีกเท่าไหร่ ยังอีกไกล
อาที่ไหนก็ฮอดโรงเรียน
เพื่อสิฮอดบ้านโคกน้อยแล้วก็เพื่อสิเลยลงทงหน้าแล้วก็บ้านโคกใหญ่บัดนี้
เด้อให้รัดเมื่อทางพี่เด้อทางนาพี่เด้อเนาะ
ไปสามหมู่บ้าน
ก็ชูทางยางเมื่อพุ่นอ่ะ แม่นบ่เฮ้ย
ยังว่าวัดเหนือ
อยากมาวัดบ้านน้อยนะเตอะ
มาหน่อยไง
ใครก็มาส่งเพิ่นเถอะ
เลยทำหน่อย
กระท่อมน้อยพี่ช่างอะนะ <laughs> ภาษาดินเลยนะ
ไม่ใช่ได้นะ
อืม กระท่อมน้อยดินว่ะ
น้ำนี่
เมื่อเมื่อทางนาพี่เด้อใกล้
อืม
ตัดชื่อไปแล้ว ขำหวยเมื่อทางนา
เฮ้ยรถมาป่ะเฮ้ย
เหมือนน้ำลายไปละ
น้ำลายใช้กับไปเถียงงานเด้
นินน้ำนี่
เมื่อขอเปี้ยง
ป้าดึงไว้ในป้า
จะไปได้ไป
ฮึบ อยู่หันได้แล้ว แดดพี่น้องเอ้ยนะ ยางเมื่อยางมาไกลซ้ำ แบบดูไข่เบิ่ง ใส่ใส่ เอาใส่เอาใส่เอาใส่หัวนะ เช้านี้ด้วยขี้ตมมื้อนี้พาป้าดุงมาทางโค้งมื้อนี้ ทางดีแน่พี่น้องเอ้ย
เจ้านี่พาไป
เมื่อเช้านี่ไปทางลัดโดดทางสุดโหด ทางโหดสุด ไปใส่ยางก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ เห็นว่าไอ้จั่วว่าผมมีรถใหญ่
อืมเราไงจะกลับไปสิเลย
ยากที่ไหนเรา รถใหญ่ไปใช้ดินบอกไอ้จั่ว แกะแกะแกะ
แค่เสียพุ่นละ
อ้าวแกะเสือแห้งดำแล้วบ่นี่ เอ้า ปกหัวปกหัวปกหัว รถใหญ่ไปใช้ไอ้จั่วถามไอ้จั่วให้แต่ว่าเมื่อยนะ
คนใหญ่มีกับบุขี้มีแต่เอาไปเปลี่ยนเลยเด้
อืม มันเพ่เชียวบอกเรา มันเพ่เชียว มันเพ่มันก็เลยไม่ได้เอามา มาทำปะเตอร์พี่ เออ เฮ้ยน้องฮอนแดดเลย
เอ้าเราอยู่หน้าอยู่ไห้แล้วคือหมู่
คือลามอ้าวแล้วสาวเพื่อนไปใช่จ้ะ สาวเพื่อนมาคือเพื่อนสาวไปศาลา
จะไปชาวจะได้นะ ยังขึ้นรอกัน
เออเจ้าไปสั่ง เดืองอารามอยู่
ชาวจะได้
<laughs> มาดิมาออกมาสิกี้ออกกันมา
ดูจำ
เอาย่างมาหอดเกิงทางเชอดิน พ่อร้านน้ำปั่นพี่น้องเอ้ยโชคมาแล้ว <laughs> เชอดินว่าเย็นจ้อยๆมาฮอนแหล่ซะ
แม่ให้เอาอันนั้น
เอาหิไปเอาหิไป โอ้ย
โดยโดยโดยเท่าเดียวเด้อ
วันไหนกับอันนี้
มายังนะอ๋อ
มันยังคือ ไข่นี่เป็นมือมือวันเนี่ย ตลาดนัดด้วย ตลาดนัด
ตลาดนัดคือบ่ยีไผ บ่ตัวนี้ เออแต่เก่าขึ้นลายซะแล้ว
แต่เก่ามันอ้ามมาที่เด
อืม
โอ้บติมันมันยาได้นี่
อืม
ถ้าอาสีชมพู
จ้าจ้าไปพูดนั่งนะโฮมไป
มาที่ยัง
น้องเชอมาพ่อร้านน้ำปั่นพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วกินน้ำปั่นเลาะเมื่อจะได้ มีแฮงเนาะ มีแฮงอะไร ว้า ซาลาเปาก็มีทอดกล้วยก็มี ดินมีซาลาเปานะ
กินหม่องกัน
สีม่วงกินบ่ดุ เปาใส่ยัง
ก้อนห้าพัน
ก้อนห้าพัน อ๋อมีหมากไหมหมากตอกอีก
แม่อันมันก็มี
หมากส้ม หมากงุ่นก็มี
หมดส่วนก็มี
หมากส้มก็มี
มะเขือเทศก็มี
หมากกระเทียมมี อยากได้หมากเปิ้ลมากินเลยดิเมื่อให้น้องจุกแต่ว่า
กินได้วันไหน กินได้ว่า
ซาลาเปาพี่นะดิ
แต่ว่าเราหิว
กินได้วัน
เห็นบ่เนี่ย
โลเท่าไรหมากเปิ้ลนี่
เปิดสามสิบห้า
เอาป่ะ
ซาลาเปาเนี่ย
มาเลือกนะป่ะ เมื่อตอนน้องจุกเลยเมื่อตอนน้องเตอเลย
เศร้า
โลหนึ่งบ่ตลาดแรง
เอาโลนึง
เสาร์ใช่
มาเกี้ยงไงค่ะ
เนาะว่าเราขายแต่เช้า
เกี่ยวโลสี่สิบห้าตัวนี้สามสิบห้าเออตัวนี้สี่สิบเออตัวนี้ห้าสิบตัวน้อย
โลสี่สิบห้า เอ๊บ
อาชีชมพู
อันนี้สีพูนะ
อาชีชมน้ำปัน
เอายัง น้ำปลาเออไปบอกบัตเตอร์พูดนั่นน่ะนะ
เนี่ยโลหนึ่งบ่
เอาโลนึงเอามาเอามาจอดน้องเตอ
ใส่ให้ซาลาเปา
ซาลาเปามีหมูกับเผือก
น้ำกระปุ่นก็มีเชื่อจะอยากตำ หมูกระเผือกเอาปะ
เอาอยู่
เอาก็ได้เอาซาพัน เปิดสารติ้งคือหิวคือหอนนี่เนาะ
ก้อนห้า
ก้อนห้าแล้วปะ
เมื่อก่อนเนี่ยอ่อน
เอา
พอเอาขึ้นเอาลงใหม่
แข็งพอแห้งแล้ว
อ่อนแล้ว
<laughs>
เดินเติบเลยครับ
บ่เอาเผือกสอง
คนในวันนี้ข้าว
ถ้ารวมกับมังไหม้นะ
จ้า เขาจะไปป้าเป็นไรบัตรนี้ไปบอกเอาเอาเอามานาเด้อ
ลองเจอ
เอาเพิ่นเป็นบ่อน ดูของเพิ่นจะเช้าบ่
อืม
บ่เอาได้เอาเนี่ยเอาเนี่ยตา บททันนะเฮ้ย
ย่างมาฮอดพี่เมื่อหาตอนน้องจุกพัน
ไม่แห้งก็เราไปน้ำเต่าเต่า
ใช้น้องเชอเอาน้ำยังไง
นี่นี่ออกนะลูกไม่คัดเลย
ฮ้อนติเชอ
ไปดินอยู่ในสายไป
ฮ้อนติเพิ่นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะเล่นผมเล่าหลายแจ็คครับ
ผมไปเฮ็ดหยังมานางคือไม่ได้ขี้เหนีย กินน้ำยังเชอนะ
มันสโลว์
สโลว์ ย่างเมื่อกระโชว์ได้นี่
นุ่มเหนียวได้ไงได้
น้ำยังตัวนี้เอาน้ำมานี่ซานี่
แม่ว่าจะถึงนุ่มเหนียว
เออเออว่าให้ถึงนุ่มเหนียวโอเคโอเค ว่าให้ถึง นุ่มเหนียว
อืม
เฮ้ยหากฮอดบ้านโคกปะวายพี่น้องเนาะย่างอีกหมู่บ้านนึง
นุ่มเหนียว
เผื่อฮอด แก้สไลไหมคะ เอา ไปไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนสไลด์เปล่ากัน ขายผู้เดียวแล้วเนาะตลาดนัดกะถ้าบ่ย่านผีปุ้ยว่าดินเนี่ย เนี่ยสองคนน่ะ
ขายทาง ขายห่มพักอีกที่ คือวันเสาร์ว่าหมู เสาร์ตลาดนัด ตลาดแดง
อืม เออบ่หากินของเจ้า
หัวกับมัน
ปลา ชิมหวาน พอดีแหละย่างเมื่อก็เป็นลม <laughs> ลมแดดวะ
นุ่มเหนียวโกโก้บ่
แม่น
สีชมพูมันบ่
เอออันนั้นยังชมพูชมพู
ฮอตชอบเป็นภาษาเราทอดอยู่
เฮ้ไปบัดนี้ย่างต่อบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเป็นไรเงินก่อน ไปดิ้นหันมาดู โอ้หิวถุงน้ำปั่น <laughs> ยายมันหอดลูกหลานแม่ไป
แม่
เออนุ่มเหนียวนุ่มเหนียวโอ้ยว่าพิษกับไม่ได้แล้วเพิ่นน่ะปลาดุงเลยไปย่าง อันนี้เป็นหมู่บ้านอีกบ้านหนึงพี่น้องเลยเนาะบ้านโคกน้อย บ้านโคกประวาย เป็นบ้านของเบาตา
แม่
จ้ะ
อันนี้นะว่าต้องมีบ่วง
มีบัวบ้างบ้างมายังขี่ตมมาติดน่ะ ไปย่างทะลุทงหน้าแล้วป่ะนี่พี่น้องเอ้ย ย่างได้ย่างได้ อ้าย มอยมอยมอย ย่างไว้ในหมูฮอดสิได้แล้วเตี้ย เปื้อนนี่กันเนี่ยมาท่านี่ก็เฮ้ย ให้ถอดเกิบอีกแล้วบัดนี้ <laughs> มึงเชื่อถอดเสื้อเนี่ยเสื้อหลังมันก็เปียกเลย เพื่อจั่วเลย <laughs> เสือทั้งหลังเหือจนทะลุออกมาเลยปะลุงเอ้ย เอิญหมูอ้วนมา
เจ๊เจ๊
เอาพี่น้องเลยเนาะ ตัดผ่ามาหอดเทือนหอดซาน ปวดขาบ่ลิน ย่างมาแต่บ้านโนนยางพุ่นปวดขาบ่ ปวด คนเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดไปสั้นตัดอยู่พี่ตัดอยู่พี่
แค่จุดนี้
เก่งหลายเก่งหลายย่างไปย่างมาตอนไปก็ลุยป่าลุยรอน ตอนมาก็ลุยทางอ้อมลึกไก่ เก่งเก่งเก่ง <laughs> เอามาเทือนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่พี่ เบิ้งมือนะ จักเพิ่นเฮ็ดไปสั่งมันสิแทงมือกล้องยังนี่
กล้องเอาหนะเอา มันนำแค่นั้นก็ อันนั้นนะพระเจ้าเป็นคิ้ว
ครีม
คิ้วใช่หน้าประจัน
ครีมสนาพระจันทร์ไพ่ฝากมาให้
ประจันเป็นคิ้ว
พระจันทร์เป็นซิล ครีมมานี่นะ
คิ้ว
ไพ่ฝากมาให้ดอก ฝากมาแต่ไส
จะมาเจอหมอ
ฝากมาแต่หงหมอ แม่นบ่ ฝากมาแต่ฝั่งไทยพุ่น ผู้ส่ง นางกัญญา อืม นครราชสีมา อ้าว แกะเบิ่งก่อนแกะเบิ่งก่อนพระจันทร์ก่อนพระดำไงเนาะ มี พี่น้องเพิ่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี บอกด้วยในใดส่งครีมมาให้บ่จันเพิ่น น้องเชื่อคือจากกษัตริย์พระจันทร์บอกบอกว่าครีมทาซิวนะ
เพิ่นบอกว่าระวังแตก
เออ เพิ่นบอกว่าระวังแตกด้วย จักกะแทะ
เนี่ยตอกเนี่ย
อืมโอเคเอามึง
แม่ก็
มือนี่จับดู จับดูกล้องนะอ่า ได้วางแตกสิบ่เลยอ่า ครีมอย่างน้อพอจันจะได้หน้าขาวอยู่จากวันนี้
ก็ตัดเองเลยบ่
อ่าอ่าอ่าแกะ เฮ้ยอยากนอนเลยวันนี้ เฮ้ยอยากอาบน้ำนอนนั่นเลยเนี่ยป่ะนี่ตอนนี้ก็ อ่าทุ่มครึ่งพี่น้องเนาะ มามาเฮือนหอดเฮือนแล้วก็ พากันกิน ต้มมีกับน้องเชอเพิ่น แล้วก็นั่งดินนั่งหยังกันนะพอดีเด้อจนดึกป่ะนะ ได้เลย แต่ดึงได้ไม่ได้บอกอะไรดึงอะไรมันได้อืม <laughs> เฮ้ยระเบิดแตกกุ้ม ด้วย
มีอันปุ๊บแป๊บนี่
มีอันปอแป๊บ <laughs> เฮ้ยครีมยังนะ
นี่แม่ อะไรอะไร
ให้ป้าลุงมึงนะอุ้ยกล่องยังนี่คือเป็นเซรั่มแท้นี่
พยายามชี้นางฟ้า
ครีมนางฟ้า <laughs> กตีตะหมาดูเอาเข้าไปดูแข่งนะเอาเข้าไปดูแข่งนี่
นี่
อืมอ้าคือหลายแท้ดินี่ คือหลายแท้ปลาลุงบัดนี่ ครีมยังอันนี้ โอ้พ่อจันสิหน้าขาวปะไม่ได้กับไม่ได้ไม่ได้หน้าดำอยู่กระเตแล้วเกี่ยวขาวมีแต่คนท่วงว่าหน้าดำพี่น้องเลย ทาอย่างด้วยสิหน้าขาวบัดนี้ ช่วยปรับสภาพผิวลดการอักเสบของผิว สิวอักเสบสเตียรอยด์ สิวผดผื่นแพ้ ครีม ผิวแห้ง ขาดน้ำ ผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวติดสารผิวมีปัญหาฝ้ากระ ผิวอ่อนแอแสบแดง ไม่ก่อให้เกิดการแพ้และระคายเคือง วิธีใช้ ทาเช้าก่อนนอน คำเตือนหากแพ้ หยุดใช้และปรึกษาแพทย์ โอ้ปลาดูครีมเพิ่นฝากมาให้เบาจันบอกมีจังอันดินนับดูหาดินนับดูนับดูอ่ะ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สาม สี่ ห้า หก
โอ้หกอัน โอ้เก่งแท้อันนี้ปลาลุงมีหกอันพุ่นน่ะครีมปลาเลออันนี้นะครีมรักษาสิวพระจันทร์บอกคือกันคือกันเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
แบ่งไปก็ได้
แบ่งไผก็ได้บอก
ไปเป็นสิวก็แบ่งไปก็ได้
โอ้อีดีบอกเดี๋ยวถ่ายรูป
นี่มันยังจะหนึ่งนี่นะ
อืม
สอง
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พระจันทร์เบิ่ง
มันยังบ่เบิด
หัวครีมมาหายังบ่ได้โอนเงินให้คนมาส่งของเลยนี่จักใคร
สี่
โอ้ยอยากนอนพี่น้องเลย
ห้า
ง่วงนอน
ใช่เลยนี่
อืมใช่ได้เลยบอกใช้ทุกวันบอก
นี่นี่ อันนี้ของป้าแตนสองอันอันนี้ใครใช่ก็ใช่โล
อืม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 ใครใช่ก็ใช่ด้วย
ของป้าจากะ
อยากให้ไว้พระจันทร์ใช่เบิดเนาะเดี๋ยวให้พระจันทร์ลองเทสเบิ่งปลาดุงเลยเนาะเอาขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณใดๆเลยเนาะที่เพิ่นฝากครีมมาให้บ่าวจันทร์เพิ่นเอาไว้เอาไว้เนี่ยนี่นี่ห้องไว้อะอย่ามันแตก เอาห้องเอาเทมาก่อน อืม เดี๋ยวให้พระจันทร์มาเบิ่งว่าอ่า นั่นเพิ่นสิใส่ในใดนี่เป็นเซรั่มบ่คือขวดเซรั่มแท้เนาะ
เจดำ
เสื้อหน้าขาวปล่อยลอยแต่โอ้ยผู้สาวเตกยวดได้บ่เนาะนี่เนาะ
แต่นวดได้ไหม
อืม
เจ็ดนวดนวดมามาแหลกก่อนจะได้
โอ้ยเนาะ ผู้สาวเตกนวดแดงกอดพระจันทร์ได้พนาลูกสาวเพิ่นก็ได้ แม่รัดกับหน้าดำคนเดียวแล้ววันนี้ยุงนี่ยุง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  ฮัดยุงเข้ามาน้ำแข็งดินนะ ไปสาปลาดุงเลยเนาะมาเปิดครีมให้ปลาดุงเบิ่งนี่ หอดเด้อผู้ฝากผู้ส่งมาเนาะหอดเฮือนน้องเซอร์แล้วเดี๋ยวป้าจันมาแซ่ป้าจันลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วข้ามฝั่งมาแต่ฝั่งไทยผู้พี่น้องเนาะ อ่าอหย่างแม่นบอกแม่นชื่ออ่านถือบ่เกินเบิ่ง นครราชสีมาพี่น้อง เราส่งมา มาแต่ฝั่งไทยเนาะ อืม เอาไปให้ป้าจันเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ป้าจันเบิ่งเด้อ ว่าครีมมาถึงแล้วค่ะ มามาเอาเอาเอาอันนั้นคุณนะเปิดขึ้นดูสิช่างสิถ่ายรูปป้าจันเบิ่งเปิดขึ้น เปิดออกอืมเออเออสนะหนึ่งสองสาม เออ เออเดี๋ยวส่งให้ป้าจันเบิ่ง
ไม่ใช่
เออเออสิว่าสิว่า อืมช่วยแซะ แซะ แซะโอ้เป็นพรีเซนเตอร์ว่ะ <laughs> ไปปลาลุงเอาไปกล้องหนูเอาไปกล้องเด้อ เดี๋ยวลำลาปลาลุงก่อนพาตะลำอาบน้ำนอนกันเด้อปลาลุงมื่นพ่อๆกันไหมมื้อนี้ไปแล้วหันยุงมาเนี่ยยุงดมหัวท้องดมหัว ยุนโยนอยู่นี่น่ะยุงตัวนี้น่ะ มันกินแข็งนี่นี่ดิ้นตีนนี่ดิ้นตีนเนี่ย หันมาแล้วนะมัวดิ้นเนี่ย มามาไปแล้วปลาดุงสบายดีปลาดุงเลยลูกสบายดีงามเลย
สบายดี
นมมือน้ำ นมมือ
สบายดี
อืม